สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ มาคุยกันในวันนี้ค่ะ มีความเป็นห่วงเป็นยังไงบ้าง เป็นอย่างไรกันบ้าง อยู่บ้านกันหรือเปล่า อย่าออกไปไหนนะคะ ในช่วงนี้ ครูยังอยู่ที่สุราษฎร์อยู่นะคะ และเด็กๆลูกๆเป็นยังไงกันบ้าง ในยุคโควิดนี้อยู่ที่บ้าน แต่เราก็ อย่าหยุดในการพัฒนานะคะ ในการศึกษาหาความรู้ ลูกๆอยู่ที่บ้าน ก็ทบทวนวิชานะ ทบทวน ว่าเราจะเรียนอะไรในปีต่อไป ให้ ทบทวนวิชาอย่ามัวแต่เล่นเกมอยู่นะคะ แล้วก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านด้วย นะ ฝึกเป็นวิชากอท.ไปเลย ส่วนครูตอนนี้ครูอยู่ที่สวนที่สุราษฎร์ธานี ไม่ออกไปไหนเหมือนกัน ในสวนนี้ปลอดภัยที่สุด ได้ข่าวว่าทางโคราชมีโควิด แพร่ระบาด จำนวนหลายรายทีเดียวก็อยู่เป็นพื้นที่ สีแดงนะเป็นพื้นที่สีแดง ตอนแรกครูก็คิดว่าครูจะกลับในวันที่ 24 เมษา แต่มาถึงวันนี้ต้องเปลี่ยนใจนะ เปลี่ยนใจ อยู่นี่ฝนก็ตกนะคะ ฝนตกมากเลย ตกแทบทุกวัน ทางบ้านเราก็น่าจะมีฝนนะ เพราะว่าช่วงนี้กรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่า ฝนตกฟ้าคะนอง มีลมพายุกรรโชกแรง เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังกันด้วยนะคะ เป็นห่วง ในจะโรคระบาด ในจะเรื่องเหตุลมฟ้าลมฝนอะไรต่างๆมากมาย ในช่วงนี้มีแต่ปัญหาถาโถมขึ้นมา และผู้ปกครองที่มาสมัครเรียน ให้กับลูกๆในชั้นป.1 อีกด้วยนะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ ให้เพิ่มระยะห่างนะ จะห่างปกติเนี่ยไม่ได้แล้วแหละ เพิ่มระยะห่างแล้วก็ป้องกันตัวเองให้ดี แมสนะคะ ติดแมสปิดแมสปิดจมูกอะไรให้เรียบร้อยเวลาจะออกไปไหนมาไหน ในช่วงนี้ โควิดสายพันธุ์เนี้ยมันระบาดทั่วประเทศแล้วก็ด้วยอย่างรวดเร็ว นะ อยู่ในสถานที่กักกันก็มาก อยู่ในโรงพยาบาลสนามก็มาก เราก็ต้องระมัดระวังตัวของเราเองแหละนะคะ ไม่ต้องไปหวังว่าจะให้ใครมาช่วย เราในการป้องกัน เพราะว่าตัวเราต้องป้องกันตัวเราเองให้ดีที่สุด เราจะรู้ว่า เราไปในสถานที่ไหนเสี่ยง สถานที่ไหนไม่เสี่ยง ก็ให้ระมัดระวังกันนะคะ ครูก็เป็นห่วง เราต้องใช้ชีวิตแบบใหม่ นะ ในยุค New Normal นี้ อยู่กับมันให้ได้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคน นะ อย่าคิดให้จิตตกจนทำอะไร ในชีวิตประจำวันไม่ได้ และอยู่บ้านเราก็พยายามที่จะสร้างอาหารเองนะคะ ปลูกผักรับประทาน จะได้ไม่ต้องออกไปข้างนอก ถ้าไม่มีพื้นที่ก็ใส่ถังใส่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปลูกนะ ก็ถ้าเราจำเป็นจริงๆก็ให้เพิ่มระยะห่าง แล้ว ทางโรงพยาบาลก็มีมาตรการแล้วว่าให้เราสามารถ รับยาเองได้อย่างเช่นโรงพยาบาลมหาราช ก็สามารถลิงก์ add ไลน์เข้าไปเป็นเพื่อน แล้วก็สั่งยา คนไข้นอกได้นะคะ ตอนนี้เราต้องระมัดระวังตัวเองให้มากที่สุดแล้วค่ะ อย่างครูเองเนี่ยครูอยู่ที่ปากใต้ ตอนแรกครูคิดว่าครูจะมาแป๊บเดียวนะ อย่างมากแค่2 สัปดาห์มาพักผ่อน นะคะ แต่ว่ามาถึงเวลานี้แล้วเนี่ย แต่บ้านเราเป็นสีแดง เวลาครูเข้าไปอ่ะนะก็ต้องระมัดระวังสูงมากเลย แต่ว่าตอนนี้ครูอยู่ที่สวนนะคะครูอยู่ที่สวนก็ถือว่า มีความปลอดภัยสูงนะคะ ก็เป็นห่วงค่ะทั้งผู้ปกครองด้วยนะคะ แล้วก็ทั้งลูกๆที่อยู่ทางนี้ด้วย ทั้งเพื่อนครูด้วยพี่น้องของเพื่อนทุกท่านทุกคน นะคะ ที่อยู่ทางนี้ก็ให้กำลังใจกันนะคะ ไม่ต้องวิตกกังวลหรือจิตตกจนทำอะไรไม่ได้นะคะ ก็ขอให้เป็นกำลังใจค่อยๆคิดนะถอยออกมาตั้งสติ เพราะว่าโลกนี้มันจะต้องอยู่กับเราอีกนาน มันไม่ใช่ว่าจะจบแต่เพียงวันนี้พรุ่งนี้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ค่ะเดี๋ยวมีอะไรนะครูออนจะ มานำเสนอมาบอกกล่าวเราเรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ครูออนอยู่ในชุดนี้ก็คือชุดชาวสวนนะคะ อยู่บ้านบนสวนไม่ออกไปไหนแล้วนะคะได้ยินเสียงแม่บ้านกำลังทำกับข้าวเที่ยงพอดี เดี๋ยวหยุดพักรับประทานอาหารสักครู่ เดี๋ยวมีอะไรครูออนจะมาพูดคุยกับพวกเราต่อค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกับครูออนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย